สวัสดีค่ะ สมาชิกสมาคมทุกท่านคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนะคะคุณสนั่นอ้นประดิษฐ์นะคะ ท่านเป็นผู้จัดการโรงงานบริษัทเทยินโพลีเอสเตอร์จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ เรา เป็นบริษัทลูกนะฮะที่มีบริษัทแม่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคือบริษัทเทยินส่วนของบริษัทของเราคือเป็นบริษัทเทยินโพลีเอสเตอร์ ที่รับนโยบายเรื่องความปลอดภัยนะถือว่าเป็นอันดับแรกเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของในการบริหารของบริษัทเราควบคู่กับการบริหารเรื่องคุณภาพของสินค้า ประเด็นสำคัญที่สุดคือว่าการบริหารความปลอดภัยจะประสบความสำเร็จได้ทำอย่างไรให้พนักงานตระหนักถึงความปลอดภัยนะมีจิตสำนึกของความปลอดภัยทำอย่างไรนะ ให้ทางระดับผู้บังคับบัญชาผู้จัดการนะเป็น leader นะเป็นผู้นำของความปลอดภัย แล้วก็ จะต้องมีเตรียมทำงบประมาณ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการที่จะแก้ไขปรับปรุง แล้วเราไม่ได้บรรจุนโยบายนะจากบริษัทแม่ก็มาถึงจากประธานบริษัทของเราจนถึงฝ่ายโรงงานนะที่จะต้องดูแลความปลอดภัย โดยให้ตระหนักถึงความปลอดภัยและชีวิตนะฮะแล้วก็สุขภาพของพนักงานเป็นหลัก ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดการในเรื่องนี้นะครับ โครงการรณรงค์เดือนแห่งความ ปลอดภัยเรียกว่า Safety Month ของเรานะที่ผ่านมาเราจะจัดรณรงค์ในเดือนกันยายนนะผู้บังคับบัญชาทุกคนต้องมีการใส่ Safety Arm นะทั้งเดือนตลอดนะฮะจะมีการประชาสัมพันธ์สื่อให้พนักงานรับรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทั้งเดือนนะมีการ ให้พนักงานประกวดสโลแกนของความปลอดภัย การติดโปสเตอร์นะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุจากสถานที่ต่างๆ จากบริษัทแม่ หรือในประเทศไทยที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วเราก็ไม่วิเคราะห์สื่อสารในโรงอาหารทำเป็นบอร์ดเล็กๆทุกตั้งที่โรงอาหารนะฮะตลอด อันนี้เราจะรณรงค์ทั้งเดือน อุบัติเหตุที่เราเกิดขึ้นนั้นมาจากการทำงานจากเครื่องจักรหมุน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสถานประกอบการเราหรือทางบริษัทแม่ของเรานะ งั้นเราทำอย่างไรนะฮะอันดับแรกเราต้องประเมินความเสี่ยง การประเมินความเสี่ยงเสร็จแล้วแล้วเราจะหาประการป้องกันอย่างไรนะฮะ โดยใช้ของบริษัทแม่เป็นตัวหลัก เมื่อเรามีประเมินแล้วนะแล้วบริษัทแม่ก็มีทางคณะกรรมการความปลอดภัยมาตรวจสอบ ทุกปีในส่วนนี้เราจะเน้นหนักที่เรื่องของ เครื่องจักรหมุน ซึ่งจากอุบัติเหตุที่เราเกิดขึ้น เราจะต้องวางแผน นะทำยังไงเขาเรียกว่า foolproof ก็คือว่าคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ หรือคนที่ด้อยในการที่จะพัฒนาตัวเอง เราก็จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดให้ได้ ไม่ให้มีโอกาสที่มือจะเข้าไปเล็ดลอดได้นะฮะมี cover ติดตลอดนะฮะแล้วที่สำคัญว่าเราจะต้องสื่อให้พนักงานรับทราบ แล้วก็ต้องมีการอบรมพนักงานตลอด เราจะคงไม่เน้นเฉพาะในเรื่องในโรงงานเท่านั้นเราต้องดูแลพนักงานนะฮะในช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์ก่อนพนักงานจะกลับบ้านจะต้องมีลงทะเบียน นะฮะว่า จะไปยังไงไปจังหวัดไหนระยะทางเท่าไหร่ นะฮะ ไปด้วยรถอะไรกลับมาเมื่อไหร่ จะต้องมีการตรวจสอบแล้วเรา จะต้อง มีการ์ด วิธีการขับขี่อย่างปลอดภัย แล้วเราจะเน้นห้ามนะฮะ ดื่มนะฮะสุรา นะในขณะที่ขับขี่ให้รักษามาตรฐานความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งแล้วเมื่อกลับมาแล้วนะฮะเราจะต้องมีการตรวจสอบว่า คุณไปเป็นไปตามที่กำหนดหรือเปล่า เมื่อเป็นไปตามที่กำหนดแล้วกลับมาไม่มีอุบัติเหตุมีประกาศขอบคุณของพนักงานทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีหากคนหนึ่งคนใดได้รับอุบัติเหตุนะเราก็จะมีทางแผนก safety นะเข้าไปสอบสวนถึงสาเหตุและประกาศให้พนักงานรับทราบและหามาตรการป้องกันต่อไป ตอนเช้าทุกคนต้องได้รับการ meeting จากผู้บัญชานะฮะ เราจะต้องให้มีการออกกำลังกายก่อนหลังจากนั้นแล้วจะให้ตัวแทนจะต้องขึ้นมากล่าว เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ ยกตัวอย่างแล้วเราหามาตรการอย่างไรกิจกรรมอีกเรื่องหนึ่งกิจกรรมเรื่องการ คาดการณ์เรื่องการของ KY โดยเน้นให้พนักงานก่อนที่จะทำงานให้มีจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยมีการ KY เรียกกันว่าวิเคราะห์อันตรายที่จะเกิดขึ้นในการที่จะทำงานจะต้องมีอุปกรณ์พร้อมก่อนที่จะเข้าไปที่เวิร์กช็อปเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นในส่วนนี้นะฮะกิจกรรมของเรื่อง ฮิริฮะโตะนะฮะกิจกรรมตัวนี้ให้พนักงานเสนอ แนวความคิด นะฮะการคาดการณ์ว่าสิ่งที่เราพบเห็นนั้นนะ เราจะต้องเอามา study และเขียนเป็น proposal idea ส่งมาที่หัวหน้าส่งมาที่ผู้จัดการส่งมาที่แผนก safety ในส่วนนี้แล้วเราก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็กลับไปแก้ไขเมื่อแผนกไหนสามารถทำได้ครบ เราก็จะมอบรางวัลให้แผนกนั้นนะอันนี้เราถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญคือการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในส่วนนี้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องการจัดกิจกรรมนะฮะสัปดาห์แห่งความปลอดภัยอันนี้เรา จัดมาเป็นทุกปีนะฮะเป็นเวลาเกือบ40 ปีแล้วนะฮะ ให้พนักงานมีส่วนร่วมให้เสนอจัดบอร์ดจัดนิทรรศการอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ของแต่ละแผนกแล้วทำยังไงถึงไม่เกิดขึ้นอีกนะฮะ ทุกแผนกจะต้องมีการโชว์บอร์ด สามารถชี้แจงทำเข้าใจแล้วสื่อมาให้แผนกอื่นๆดูได้ว่า ตัวเองแผนกตัวเองนั้นจัดกิจกรรม safety สัปดาห์ความปลอดภัยนะฮะประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างแล้วก็ให้แต่ละแผนกมาดูของแผนกอื่นแล้วก็เขียนรายงานทุกคนส่งกลับไปที่ต้นสังกัดนะว่าทุกคนได้มาดูแล้วเอาตัวอย่างเอาความคิดของอีกแผนกหนึ่ง ไปเสนอในแผนกตัวเอง เป็นการพัฒนาของเรื่องความปลอดภัยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในส่วนนี้นะฮะแล้วในการจัด สัปดาห์ความปลอดภัยนั้น เราได้เชิญวิทยากรนะผู้มีความรู้นะไม่ว่าจะทางสมาคมนะส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางสมาคมเราถือว่าทางสมาคมสนับสนุนทางด้านความปลอดภัยของเรามาตลอด นะไม่ว่าจะเป็นดรชยุทธนะฮะหรือดรเฉลิมชัย ก็จะมาสนับสนุนให้เรามาตลอดเป็นเวลา เกินกว่า 30 ปีแล้วในส่วนนี้นะฮะตั้งแต่ เราเริ่มบุกเบิกทางด้านเรื่องความปลอดภัยนะฮะมาตลอดในส่วนนั้น อีกทั้งยังมีการแข่งขันเกม นะฮะเรื่องคล้ายๆ Safety Walk หรือมีการประกวดคำขวัญของความปลอดภัย ความฝันของสิ่งแวดล้อม ความฝันของการขับขี่อย่างปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีการประกวด นะฮะเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ถ้าใครได้รับรางวัลก็เราจะมาลงที่วารสาร ของบริษัทนะฮะเพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักในส่วนนี้นะครับ แล้วอีกทั้งจะมีการซ้อมฝึกดับเพลิง ซ้อมการอพยพนะฮะ ซึ่งทำเป็นประจำให้เป็นไปตาม อันนี้ให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วเราพยายามทำให้มากกว่ากฎหมายนะฮะโดยเฉพาะของที่เราซ้อมใหญ่ก็ปีละหนึ่งครั้ง นั่นคือซ้อมทั้งโรงงาน ส่วนแต่ละแผนกนั้นต้องมีการซ้อม ทุก 3 ครั้งต่อเดือนต้องมีการซ้อมของแต่ละแผนกนะแล้วเราเชิญทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ แล้วก็มันเป็นคนที่คอมเมนต์เพื่อเราจะได้ปรับปรุงว่าเราจะมีweak point ตรงไหนอีกนะ อีกประเด็นหนึ่งนะก็กิจกรรม 5 สนะฮะ เราจัดทุกวันศุกร์นะฮะกิจกรรม 5 สเกี่ยวเรื่องความทำสะอาดพื้นที่ตั้งแต่ระดับผู้จัดการแผนกผู้จัดการโรงงาน ผู้จัดการฝ่าย จนถึงพนักงานทุกคน โดยจะมีเสียงตามสายประกาศ แล้วก็มีเพลงของ safety ที่เราขอมาจากทางสมาคม เปิดให้พนักงานฟัง เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะเก็บกวาดถูทุกคนก็ต้องช่วยกันนะส่วนอีกกิจกรรม ที่ทำกันเป็นประจำคือเรื่องการเดิน ตรวจสอบ Safety Patrol นะฮะ หนึ่งก็คือตรวจโดยคณะกรรมการ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายนะที่มีทั้งฝ่ายผู้บังคับบัญชา มีฝ่ายทั้งพนักงานที่มีตัวแทนที่เราคัดเลือกกันมา แล้วมีการตรวจสอบ แล้วมีการประชุม แล้วมีข้อเสนอแนะนะสุดท้ายแล้ว เราจะต้องมีการ follow up โดยระดับผู้จัดการแผนกและแผนก safety ในส่วนนี้นะ และอีกประเด็นหนึ่งนะฮะทางผู้บริหารให้ความสำคัญ เราก็จะมีการเดินนะฮะ อีกหนึ่งครั้ง เดือนหนึ่งเท่ากับเราเดินสองครั้ง เฉพาะที่เป็นทางการ อันนั้นจะเชิญประธานบริษัทมาเดินตรวจสอบใน plant ทั้งหมดเลย แล้วให้ท่านคอมเมนต์หรือผมคอมเมนต์นะทุกเดือนนะอันนี้เราก็จะทำเป็นประจำแล้วก็ ถ้าคอมเมนต์แล้ว ต้องกำหนด ทำเสร็จเมื่อไหร่ แล้วพอเดือนหน้าไปตรวจสอบอีกทีต้องเสร็จในส่วนนี้นะหากมีการลงทุนมากก็จะให้ ค่าใช้จ่ายที่สูงก็จะให้เป็นอำนาจในการตัดสินใจของระดับผู้จัดการโรงงาน เป็นคนอนุมัติในการที่จะลงทุนที่จะการปรับปรุงเรื่อง unsafe condition แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า แผนกก็ต้องมีการตรวจสอบ นะฮะมีการเดิน patrol ของในแผนกอีกนะอันนั้นถือว่าก็ทำอย่างน้อยเดือนละครั้ง เป็นคณะกรรมการในแผนกนะฮะนั้นเราก็จะมีคณะกรรมการของฝ่ายบริหารคณะกรรมการความปลอดภัยตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็คณะกรรมการความปลอดภัยของแผนกซึ่งจะต้องมีทั้งหมดทั้ง3 committee เรื่องการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะฮะเราเองได้รับข่าวสารจากบริษัทแม่ที่บริษัทเทยิน ที่ญี่ปุ่นมีอะไรที่ไหนนะแล้วเราก็กลับมาแปลเป็นภาษาไทยติดประกาศ ให้พนักงานรับทราบแล้วก็ชี้แจง ให้ทางผู้จัดการรับทราบแล้วก็ให้ผู้จัดการแผนกไปประชุมพนักงานทุกคนนะฮะ แล้วให้ทุกคนเซ็นรับทราบแล้วก็ติดประกาศนะฮะแล้วก็ส่งกลับมาที่กองกลางนะฮะเพื่อให้ทุกคนว่ารับทราบว่าในส่วนนี้หรืออาจจะมีอุบัติเหตุ จาก บริษัท ใกล้เคียงเราหรือในประเทศเราเมื่อเราได้รับข่าวสารแล้วไม่ว่าจะเกิดเพลิงไหม้ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรง เราก็จะเอาสิ่งพวกนี้นะมาติดประกาศให้พนักงานรับทราบแล้วเข้าไปชี้แจงพนักงานรับทราบทุกคน พร้อมกับมาเปรียบเทียบจุดที่เกิดเหตุว่าของเรามีมาตรการป้องกันพอหรือยังนะถ้าเรายังไม่พอนะเราก็ต้องเอาเคสที่เกิดเหตุตัวนั้นมาเป็น case study ของเราแล้วมีการปรับปรุงต่อไป เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนะฮะ ซึ่งถึงนี้ว่าถ้าเกิดเหตุที่รุนแรงปั๊บเราต้องวิเคราะห์แล้วเราต้องหามาตรการของเรา เราถึงเรียกว่าป้องกันระบบ foolproof นะฮะขอย้ำทีว่า ป้องกันต้องไม่ให้เกิดเลยในส่วนนี้นะฮะแล้วบางครั้ง มีการสอบ ข้อเขียนในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเราก็จะเอาสิ่งพวกนี้นะเป็นตัวกำหนดเป็นข้อหนึ่งในการสอบเกี่ยวกับเรื่อง safety ว่าเราเคยชี้แจงเรื่องนี้แล้วคุณคิดว่ายังไงเขามีมาตรการป้องกันอย่างไรให้ตอบนะ เป็นข้อสอบออกมานะงั้นทุกคนก็ต้องตระหนักเรื่องนี้มาตลอดต้องศึกษาต้อง ติดตามมาตลอดในส่วนนี้นะครับ มาตรการการสร้างความปลอดภัยเนี่ยพื้นฐานของพนักงานเราหรือผู้คนไทยเราเนี่ย เมื่อเห็นสิ่งที่มันผิดปกติซ้ำๆซากๆก็จะมองเป็นเรื่องปกติ งั้นเราก็จะมี กำหนดไว้เลยอย่าเห็นสิ่งที่ผิดปกติเป็นเรื่องปกติงั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรายงาน นะฮะ รายงานให้ผู้บัญชารับทราบโดยจะวิธีจะเขียนหรือจะด้วยวาจาก็แล้วแต่ งั้น เพื่อเราย้อนกลับไปถึงว่าทำไมพนักงานเราถึงสามารถเขียนการคาดการณ์เรื่องความปลอดภัยได้เพราะว่า เขียนไปได้จะซ้ำหรือไม่ซ้ำจะเล็กน้อยหรือจะมากทุกคนต้องเขียน แล้วทุกคนก็ต้อง follow up ติดตามผลของมันว่าเราทำแล้วเป็นจริงไหมอย่างตามที่พนักงานเสนอ แล้วมีการแก้ไขจริงไหมนะแต่ถ้า ไม่มีการแก้ไขคนที่รับผิดชอบคือระดับผู้จัดการเพราะถือว่าผู้จัดการ เป็น leader นะของเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะเพราะเราพูดตลอดว่า เราจะอยู่ได้นะ คุณภาพจะดี ต้องความปลอดภัยมาก่อนนะ 5S ต้องดีนะ5สต้องดี ถ้า5สไม่ดี ลูกค้า มาเยี่ยมโรงงานเขาก็ไม่เกิดความเชื่อถือ เพราะว่าถ้าความปลอดภัยไม่ดีเขาก็มองว่า คุณภาพของสินค้าเราก็ไม่น่าจะดีนะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเทคนิคการจัดการความปลอดภัยการมีส่วนร่วมนะฮะ การให้ความอบรมให้ความรู้กับพนักงานสร้างจิตสำนึกนะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตลอดและปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ทำเฉพาะเป็นเดือนไปต้องทำกันทุกวันทุกอาทิตย์ดังนั้นเราถึงเน้นว่า เราจะต้องพูดเรื่องความปลอดภัยตลอดนะยกตัวอย่างอย่างผมหรือระดับผู้จัดการต้องใส่ safety arm ทุกวันเช้าขึ้นมาปั๊บก่อนทำงานต้องอันดับแรกแล้วต้องใส่ safety arm ต้องให้ทุกคนระลึก เราไม่สามารถจะติดอยู่ในเสื้อตลอดแต่เช้ามาปั๊บต้องใส่แล้วทุกคนsafety first อันนี้ต้องให้ทุกคนตระหนักแล้วผู้จัดการแผนกที่ผมบอกเราต้องเป็น leader ของความปลอดภัยงั้นทุกคนก็จะตระหนักแล้ววันนี้ อย่าลืมนะเรื่อง safety อันดับแรก แต่ถ้าเราเขียนติดไปที่เป็นโลโก้ก็ เป็นเรื่องที่ว่าเกิดความเคยชินอันนั้นเราไม่ทำเทคนิคแรงจูงใจนะฮะ แน่นอนบางครั้งเรา ได้แต่บอกได้แต่อบรมอย่างเดียวไม่พอบางครั้งเราก็มีการแข่งขัน ประกาศนียบัตรให้เขานะให้เงินรางวัลเขานะตั้งงบประมาณในส่วนนี้ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเลยเราก็จะให้รางวัลกับแผนกนั้น อันนี้เราก็ ทำกันมาตลอดในส่วนนี้ครับ
เคล็ดไม่ลับนะคะสำหรับบริษัทเทยินโพลีเอสเตอร์นะคะก็คือผู้บริหารท่านให้ความใส่ใจพนักงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในงานในการทำงานหรือว่านอกงานนะคะในส่วนของการกำหนดนโยบายแล้วก็รวมถึงการมีกิจกรรมด้านความปลอดภัยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Safety Week หรือว่า5สทำให้พนักงานได้มีส่วนร่วมนะคะค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเป็นตัวแทนนะคะของ สมาชิกทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ คุณสนั่นอ้นประดิษฐ์นะคะผู้จัดการโรงงานเทยินโพลีเอสเตอร์จำกัดนะคะที่ให้เกียรตินะคะสมาคมได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้สมาคมนะคะก็จะเป็นแกนกลางในการส่งเสริมด้านความปลอดภัยต่อไปนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะท่าน
คุณครับ